เอยโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA XSR 155 นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะฮะ คันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ สวยๆ ทรงเท่ๆ เลยนะครับผม ชุดสีเดิมนะครับ จากโรงงานเลยนะ เป็นสีดำด้านสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ เครื่องเดิมนะครับ จากโรงงาน ร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะ ระบบหัวฉีดนะฮะ เครื่องเดิมๆ ไม่เคยแกะเลย คันนี้ได้เป็นท่อเดิมนะครับผมสวยๆเลยนะ มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้นะฮะ ตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับ แล้วก็แฮนด์แต่งนะครับผมสวยๆเลยนะฮะคันนี้ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ รถสวยมีทรงมากนะฮะ รีบๆมาจัดกันนะห้ามพลาดนะครับผมใครสาย เอส เอส อาร์ นะครับ นี่มาดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับผม รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะฮะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม อย่าให้พลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะฮะ อ่า คันนี้ได้กุญแจมาสองดอกด้วยนะ คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะคันนี้ เจ้าคันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย